คุณแม่ที่ท้องเสียอุจจาระร่วง กินเกลือแร่แล้วสามารถให้นมลูกได้ไหม เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กำลังกังวลนะคะ ถ้าคุณแม่ท้องเสียอุจจาระร่วง จะสามารถให้นมลูกได้ไหม เชื้อโรคที่อยู่กับคุณแม่จะถ่ายทอดผ่านทางน้ำนม จะทำให้ลูกท้องเสียด้วยไหม หรือว่าคุณแม่ที่ทานเกลือแร่จิบเกลือแร่บ่อยๆ เกลือแร่ที่ทานส่งผลอะไรกับลูกที่กินนมแม่บ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันเลยนะคะ คุณแม่ให้นมลูกหลายคนมีความกังวลมากๆเลยนะคะ เวลาตัวเองท้องเสีย อุจจาระร่วง อาหารเป็นพิษนะคะ จะกังวลว่าเอ๊ะเชื้อโรคนั้นน่ะจะถ่ายทอดผ่านไปหาน้ำนมไหม ตอบเลยนะคะว่าไม่ เพราะเชื้อโรคนั้นจะอยู่ในลำไส้ของคุณแม่ ไม่สามารถผ่านทางน้ำนมไปหาลูกให้ลูกท้องเสียได้ หรือแม้กระทั่งคุณแม่ที่จิบผงเกลือแร่หรือว่าผง ORS นะคะเรื่อยๆ ก็สามารถให้นมลูกได้นะคะ ผงเกลือแร่ที่เราจิบนะก็จะทดแทนสารน้ำสารอาหารนะคะที่คุณแม่สูญเสียไปที่คุณแม่เหนื่อย คุณแม่เพลีย จะทำให้คุณแม่ดีขึ้น แล้วก็ยังไม่มีผลกับน้ำนม เราสามารถให้นมลูกได้นะคะ คุณแม่จะต้องล้างมือให้สะอาดหลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วในห้องน้ำล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคที่อยู่ในมือของเราเนี่ยอาจผ่านไปหาลูกได้ ส่งผลให้ลูกอาจจะท้องเสีย คุณแม่หลายท่านคงคิดว่าเอ๊ะลูกเราท้องเสียจากคุณแม่ท้องเสียกินนมเราไหม ไม่ใช่นะคะ จากมือของคุณแม่ที่ล้างไม่สะอาด ไม่ได้ล้างด้วยน้ำสบู่ ไม่ได้ล้างด้วยยาฆ่าเชื้อ ก็มีโอกาสที่เชื้อโรคจะผ่านไปหาลูกได้ เมื่อเราอุ้มเรากอดเราสัมผัสลูกหรือว่าเราให้ลูกกินนมแม่นั่นเอง แล้วก็แม่ท้องเสียนะคะ คุณแม่สามารถซื้อผงเกลือแร่ จิบผสมน้ำนะคะ จิบดื่มได้บ่อยๆ ดื่มได้เรื่อยๆนะคะ หรือคุณแม่จะทำเองก็ได้แล้วแต่คุณแม่สะดวก แต่การจิบผงเกลือแร่บ่อยๆ ไม่ได้มีผลนะคะ ต่อน้ำนมทำให้ลูกมีอาการ ท้องเสียนะคะ หรือว่าไม่สบายไปด้วยนั่นเอง แล้วก็ หากคุณแม่นะคะจำเป็นต้องรับประทานยาแก้ท้องเสียนะ สามารถทานได้สำหรับยา แก้ท้องเสีย เช่นพวกยาถ่านนะคะ ยาถ่ายพวกถ่านคาร์บอน ยาธาตุน้ำขาว ยาโมติเลียม AX นะคะ แล้วก็ยาบรรเทาอาการปวดเกร็งท้อง อันเนี้ยจะสามารถผ่านได้ ซึ่งยาเหล่านี้ที่พูดมาดังกล่าวไม่ผ่านทางน้ำนม แล้วก็ยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะบางตัวเช่น นอร์ฟอกซาซิน หรือซิโปฟอกนะคะ คุณแม่ก็สามารถทานได้ เพราะยาฆ่าเชื้อเหล่านี้จะผ่านทางน้ำนมได้น้อยมาก ผ่านแค่ประมาณ 1-2% เท่านั้นเอง นะคะ ซึ่งถ้าคุณหมอให้คุณแม่ทานยาฆ่าเชื้อเหล่านี้นะคะ พวกนอร์ฟอกซาซินสำหรับแก้ท้องเสีย คุณแม่ก็ให้นมได้ตามปกติ แต่ถ้าคุณแม่บางคนกังวลใจไม่สบายใจ ก็สามารถบีบนมนะคะ เก็บไว้ก่อนก็ได้ ก่อนที่จะกินยา นะคะ ค่อยเอานมที่บีบที่ออกมาไว้ก่อนทานยาเนี่ยให้ลูกก็ได้ ถ้าคุณแม่มีความกังวลใจ นะคะ เพราะยาผ่านทางน้ำนมได้แต่ผ่านน้อยมากๆ ซึ่งคุณหมอก็อนุญาตให้คุณแม่ ให้นมลูกได้ตามปกติถ้าทานยาเหล่านี้ แต่ถ้าหากคุณแม่มีอาการรุนแรงนะคะ มีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยมาก มีอุจจาระร่วงมาก เหนื่อยเพลีย รู้สึกว่าไม่ไหวนะคะ จะเป็นลมลมวูบ ต้องรีบมาพบคุณหมอนะคะ แล้วก็แจ้งคุณหมอด้วยว่าเรากำลังให้นมลูกอยู่ เพื่อที่จะคุณหมอจะได้เลี่ยงยาที่มีผลกับน้ำนมนะคะ จะได้ไม่ส่งผลกับน้ำนมของคุณแม่นั่นเองเนาะ จะได้ปลอดภัยทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ตัวลูกนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ ว่าคุณแม่ท้องเสีย แล้วก็จิบเกลือแร่บ่อยๆ มีผลกับน้ำนมไหม สรุปคือไม่มีผลนะคะ สามารถให้ลูกดื่มนมได้ตามปกตินั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ